ที่สำนักงานสหกรณ์จังหวัดอุดรธานี นายยงยุทธอุดมศักดิ์สหกรณ์จังหวัดอุดรธานี เป็นประธานวางพานพุ่มสักการะพระรูปพระราชวรวงศ์เธอกรมหมื่นพิทยาลงกรณ์พระบิดาแห่งสหกรณ์ไทย เนื่องในวันสหกรณ์แห่งชาติประจำปี 2565 โดยมีผู้บริหารสหกรณ์เจ้าหน้าที่สหกรณ์จังหวัดอุดรธานี หัวหน้าส่วนราชการและแขกผู้มีเกียรติเข้าร่วมงานนายสาครรอดขันเมืองรองประธานสันนิบาตสหกรณ์จังหวัดอุดรธานี กล่าวว่าในวันที่ 26 กุมภาพันธ์ของทุกปี เป็นวันที่ชาวสหกรณ์ร่วมใจกัน น้อมรำลึกถึงพระกรุณาธิคุณของพระราชวรวงศ์เธอกรมหมื่นพิทยาลงกรณ์ที่ทรงริเริ่มทดลองจัดตั้งสหกรณ์วัดจันทร์ไม่จำกัดสินใช้ขึ้น เมื่อวันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2459 และทรงส่งเสริมให้มีการเผยแพร่ ขยายอุดมการณ์สหกรณ์หลักการและวิธีการสหกรณ์ไปทั่วประเทศ เป็นผลดีต่อการพัฒนาประเทศสืบมา จนบัดนี้นับเป็นเวลา 106 ปีแล้ว เพื่อแสดงถึงพลังความสามัคคีของขบวนการสหกรณ์เนื่องในโอกาสวันสหกรณ์แห่งชาติ ได้เวียนมาบรรจบอีกวาระหนึ่ง ผู้ที่มาร่วมชุมนุมในวันนี้ต่อหน้าพระรูปพระราชวรวงศ์เธอกรมหมื่นพิทยาลงกรณ์พระบิดาแห่งสหกรณ์ไทย ขอตั้งปณิธานว่าจะช่วยกันส่งเสริมดูแลสหกรณ์ให้มีการดำเนินงานอย่างโปร่งใสและเป็นธรรม รวมทั้งช่วยเผยแพร่อุดมการณ์หลักการและวิธีการสหกรณ์ให้แพร่หลายเพื่อประโยชน์สุขของมวลสมาชิกสืบไป โดยปัจจุบันได้มีการแบ่งประเภทของสหกรณ์ออกเป็น 7 ประเภท อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของกรมส่งเสริมสหกรณ์ ประกอบด้วยสหกรณ์การเกษตร สหกรณ์ประมง สหกรณ์นิคม สหกรณ์ร้านค้า สหกรณ์บริการ สหกรณ์ออมทรัพย์ และสหกรณ์เครดิตยูเนียน รวมทั้งสิ้น 7,976 แห่ง มีสมาชิกมากกว่า 11 ล้านคน มีทุนดำเนินงานรวมมากกว่า 3 ล้านล้านบาท